เล่นหมากรุกสากลมือใหม่จะต้องเจอท่า checkmate แบบนี้บ่อยมาก นั่นก็คือ Back Rank Mate นั่นเอง ตูม มันจะเดินยังไงเราลองไปดูกันเลยค่ะ ไอเดียของการเดิน Back Rank Mate นะคะ หรือท่า Back Rank เนี่ยค่ะ คือ King เนี่ยจะต้องอยู่ rank ของตัวเอง rank หนึ่งที่ไม่ได้ขยับไปไหนคือ rank สุดเลยนะคะ หลังสุดเลยหรือว่าแรกสุดเลย แรกสุดเนี่ยก็คือแรกสุดของฝ่ายสีขาว อันนี้ก็คือ king อยู่ rank แรกสุดของฝ่ายสีดำนะคะ แต่ถ้าเรามองไปก็คือ ถ้าเรามองจากสีดำไปก็คือข้างหลังหรือ back rank นั่นเองนะคะทีนี้ไอเดียก็คือ จะสามารถ checkmate king ได้ใน rank สุดท้ายหรือ back rank mate ก็คือ king ไม่สามารถหนีออกได้ มันจะค่อนข้างเป็นท่านี้ซะส่วนใหญ่นะคะเราลองไปดูตัวอย่างแรกกันดีกว่า ตัวอย่างนี้นะคะ คือ king สีขาวเนี่ยอยู่ที่ rank 1อยู่ที่ข้างหลังไอเดียคือเราจะทำ back rank mate ได้ยังไง เราก็คิดแล้วว่ามันสามารถไปเช็คที่ช่องนี้ได้นะคะ ดังนั้นเราเดินเลย เดิน queen ลงไปเช็คที่ช่องนี้ แต่ว่ายังไม่ mate เพราะอะไร เพราะว่า knight กระโดดไปกินได้ แต่เราจะมองเห็นอีกตาหนึ่งที่สามารถทำ back rank ได้ นั่นก็คือ การเดิน rook ลงไปที่ช่อง E1 แบบนี้ อย่างนี้ก็เรียกว่า back rank mate นั่นเองนะคะ ไอเดียก็คือเราจะต้องเห็นว่าสามารถลงไปเช็คได้แบบนี้นะคะ เราต้องมองให้ออกก่อนนะแต่ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง เราไปทำอีกตัวอย่างหนึ่ง ไอเดียของเราคืออะไร back rank mate ไอเดียของสีขาวคืออะไร คือจะต้องให้ king เนี่ยตาย rank สุดท้ายนี้ใช่ไหม ดังนั้นแล้วถ้าเราลงไปเช็คฝั่งนี้ เขายังแบบไม่ตายทันทีเขาขึ้นมาได้ เห็นไหม แปลว่าเราจะต้องมาเช็คเขาที่ช่องนี้ก่อน king ไม่สามารถหนีออกได้ช่องนี้เพราะว่ามีบิชอปและหนีขึ้นไม่ได้เพราะว่ามี queen ดังนั้น king จะต้องหลบเข้าไปข้างใน และเราถึงจะทำการ back rank mate แบบนี้ได้นะคะ งั้นเราไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างนี้เราจะ back rank mate สีดำยังไง ในเมื่อ king เขาอยู่ข้างล่างนี้แล้ว king เขาอยู่ข้างล่างนี้แล้ว ไอเดียก็คือเรามี2ตัวที่จะทำการ back rank ได้ก็คือ rook queen กับ rook ใช่ไหม อันดับหนึ่งเอา queen ไปเช็ค แต่ว่าก็มีบิชอปกิน ปึ๊บ แล้วเราเห็นอะไรไหม ลายนี้มันเปิดโล่งแล้ว พอโล่งปุ๊บเราสามารถเอา rook ลงไป checkmate ได้นะคะ king หนีไม่ได้นะ ดังนั้นแล้ว ตอนนี้ลายเนี้ย ตอนแรกมันยังไม่เปิดเพราะว่ามีบิชอปอยู่ ทีนี้เราเลยต้อง sacrifice queen ไป เพื่อที่จะ checkmate ได้นั่นเองนะคะ เราไปดูอีกหนึ่งตัวอย่าง อีกหนึ่งตัวอย่างของ back rank mate ไอเดียเดิมเลย ก็คือจะต้องตายตรง rank สุดท้ายนะคะเราก็มี choice อันดับหนึ่งลงไป back ช่องนี้ที่ C8 หรือจะไปที่ B8 หรือจะกิน rook ที่ช่อง A8 นะคะแบบไหนดีกว่ากัน ถ้าเรามาช่องนี้B8 ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ลงไป back rank เลยนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องกิน rook ออกไปเพื่อไม่ให้ rook เนี่ยมาขวางทางเราในการ checkmate นะคะ knight ก็กระโดดไปกิน เพราะว่าเช็คอยู่ และสุดท้ายก็นำ rook ลงไปเช็ค แต่ยังไม่ mate เพราะว่ามันมีหนึ่งตัวที่ปิดได้ นั่นก็คือ queen queen ลงไปปิด แล้วเราก็กิน queen checkmate นะคะก็จะเห็นสังเกตไหมว่า king เนี่ยจะอยู่ข้างล่างสุด rank 8 ไม่ก็ rank 1นะคะ ถ้าเป็นสีขาว และ puzzle นี้ก็เป็น puzzle สุดท้ายของวันนี้แล้ว ซึ่งครูจะยังไม่เฉลยนะคะ ให้ไปเป็นการบ้านลองทำมาดูนะคะใบ้ให้ว่า checkmate in 3 นะคะ ไม่ได้ยากมากและเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ ใครทำได้ก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาให้ครูรู้ทีนะคะ โอเค Back Rank Mate ก็มีประมาณนี้ ซึ่งเราผู้เล่นมือใหม่ก็ควรจะรู้ว่าสามารถ checkmate แบบนี้ได้ และเราก็ควรจะรู้ด้วยว่ามีโอกาสที่ตัวเองเนี่ยจะโดน Back Rank Mate ดังนั้นเราต้องระวังให้ดีเลยนะคะระวังให้ดีเลยนะ rank สุดท้ายต้องอย่าให้เขามา checkmate แบบ back rank ได้ต้องระวังให้ดีนะคะโอเค วันนี้ก็จบไปแล้วนะ ครูก็รอคำตอบจากนักเรียนทุกคนอยู่นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย